จุดหมายปลายทางในวันนี้หาดใหญ่ challenge one day 1,000 กิโล เสร็จจากหาดใหญ่ เข้าประเทศมาเลเซียต่อ ข้างหน้ากูเป็นผู้ประสบภัยแน่เลย โอ้ข้างหน้ามองทางไม่เห็นเลย วันนี้เราจะไปถึงหาดใหญ่ไม่เกิน 5 โมงเย็น ตายเลยนะมึงแม่งมา
ปั๊มต่อไปกี่โล ไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ยมาเนี่ย
We went for each other like a bullet from a gun. Faster than the sheriff's drawing, hotter than the sun. Didn't see it coming lately, I've been on the run.
สวัสดีตอนเช้า เช้ากี่โมง ตี 4:45 ตอนนี้เราอยู่ปั๊มปตทตรงวัดเกตุม เราเติมน้ำมันถังแรก จริงๆแล้วอ่ะรถเรามีน้ำมันครึ่งถัง แล้วก็ขี่มาจากบ้านเนาะ ครึ่งถังจากบ้านได้ทั้งหมด 78 กิโล โอเค
We went for each other like a bullet from a gun. Faster than the sheriff's drawing, hotter than the sun. Didn't see it coming lately, I've been on the run. You know you've seen my
เริ่มออกเดินทาง จุดหมายปลายทางในวันนี้หาดใหญ่ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับ ถ้ายังจำกันได้เมื่อในปีที่แล้ว ก็ประมาณ1 สัปดาห์ก่อนวันที่เราจะออกขี่รถกันวันเนี้ย เราจะมี challenge one day 1,000 กิโล วันนี้เราก็เหมือนเดิม challenge one day 1,000 กิโล ออกเดินทางจากบ้านจากจุดที่พวกเราเริ่มสตาร์ทก็คือตรง KFC แยกแคราย ตอนตี 4ตรง เรามาดูว่า ในครั้งนี้ หาดใหญ่ เราจะไปถึงกี่โมง จากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า จากปั๊มน้ำมันที่แล้ว ไปยังปั๊มน้ำมันอีกจุดหนึ่งก็คือปตท 300 ยอด ระยะทางโดยประมาณ 183 กิโลสำหรับทริปนี้นะ มันก็เป็นหนึ่งทริป ที่ตัวผมเองก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ ใจหนึ่งก็อยากไป แต่ใจหนึ่งก็แบบรู้สึกแบบว่าทำไมต้องไปนานเสร็จจากหาดใหญ่ ผมก็ จะเข้าประเทศมาเลเซียต่อ แล้วก็ใช้เวลาเที่ยวในมาเลเซียโดยประมาณ 6 คืน พอเสร็จจากมาเลเซีย กลับเข้ามาก็จะ วนไปทาง กระบี่ ระนอง แล้วก็ค่อยกลับบ้าน โดยรวมแล้วทริปนี้จะใช้เวลาอยู่ทั้งหมดประมาณ 9 คืน 10 วัน หรืออาจจะเป็น 10 คืน 11 วัน ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันต้อง ให้สถานการณ์เป็น ตัวตอบคำถาม เพราะว่า ช่วงนี้มันมีพายุเข้า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไหวในการ ขี่รถ ลุยฝนมากแค่ไหน บางช่วงที่ทำความเร็วได้ก็จะทำความเร็ว แต่บางช่วงที่ฝนตกหรือถนนลื่น แล้วก็เอาที่มันปลอดภัย ออกเดินทางกันเลยไป
สำหรับการเดินทางไกลแบบนี้นะ ในช่วงที่อากาศมันยังไม่ร้อน เราจะพยายามทำความเร็วเพื่อที่จะเก็บระยะทางให้ได้มากที่สุด เพราะว่าในการขี่รถเพื่อเก็บระยะทางหรือการขี่รถเดินทางไกล การทำ challenge เพื่อพิชิตระยะทางต่างๆ การไปถึงที่หมายให้เร็วที่สุด นั่นคือจะทำให้เราเหนื่อยน้อยที่สุด
ปตท300 ยอด 6:51 น้ำมันหมดไปครึ่งถัง เดี๋ยวปั๊มนี้เรามาดูกันว่าเราจะเติมมันเท่าไหร่ ถังนี้500 บาท เราไปแวะดื่มกาแฟ ก็ถ้ามีข้าวแกงก็อาจจะหาข้าวแกงกินเลย ไปครับ ออกจากปั๊มปตท300 ยอด ข้างหน้ากูเป็นผู้ประสบภัยแน่เลย
โอ้ยเหี้ยข้างหน้าโคตรหนักเลยอะ
โอ้ข้างหน้ามองทางไม่เห็นเลย
ก็อย่างที่เห็น ฝนมันตกหนักมาก แต่ มันตกหนักแค่ประมาณ 10 นาที ในความรู้สึกอะตัวเราข้างบนอะที่เราแบบเตรียมมาก็คือเราใส่เสื้อเชิ้ตแต่มันจะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบที่มันแห้งเร็ว มันก็จะเปียกนะ แต่มันก็แบบเร็วมากที่มันแห้ง แล้วส่วนตรงช่วงขาเนี่ย มันก็จะเปียกแค่ตั้งแต่รองเท้าจนถึงหัวเข่า แล้วเราก็ขี่ไป เรื่อยๆจนถึง ปั๊มน้ำมันข้างหน้าเนี่ย คือทุกอย่างมันแห้งหมดแล้ว พวกเราก็เลยมีคำพูดกันว่า ถ้าขี่รถแล้วไม่โดนฝนหรือโดนฝนแค่บางช่วงหรือนิดเดียวเนี่ย มันคือพวกคนบาปที่แม้แต่ท้องฟ้ายังไม่พรมน้ำมนต์ลงมาให้เลย อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเป็นแบบมุกโจ๊กขำๆที่พวกเราได้ใช้พูดคุยกัน โอ้มันแลกเป็นคะแนนเป็นเงินได้แล้วนี่ ไม่ได้ดูเลย580 บาททางนี้ ไปพักสักครู่ สัก15 นาที แล้วค่อยออกเดินทางกันต่อ วันนี้เราจะไปถึงหาดใหญ่ไม่เกิน5 โมงเย็น ถ้าทำได้นะ ไปครับ โอเค
ก็สำหรับการเดินทางแบบนี้ ก่อนอื่นเลย ผมจะบอกเพื่อนๆให้เข้าใจในการเดินทางแบบนี้ก่อน การเดินทางแบบนี้มันเป็นการทำ challenge การเดินทางที่เก็บระยะทาง เก็บกิโลเมตร มันจะแตกต่างกับการเดินทางที่เราเป็นการเดินทางท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ซึ่งในคลิปเนี่ยมันจะเป็นการเดินทางไกล ก็คือ one day 1,000 กิโล กรุงเทพจุดหมายของเราก็คือหาดใหญ่ เดินทางไปเรื่อยๆ ผ่านเส้นทางตรงนั้นตรงนี้ การเดินทางแบบเนี้ยมันก็จะ feel สำหรับตัวผมนะ มันคือการสำรวจเส้นทาง เราจะคอยจำไว้ว่าระหว่างทาง มันมีร้านอาหารหรือมีสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนบ้าง แล้วถ้าเรามีทริปในการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ที่มันอยู่ในเส้นเนี่ยเราก็มีจุด mark แล้วว่า มันมีตรงนี้นะ ที่เที่ยวมีโรงแรมตรงนี้มีอาหารตรงนี้
ตอนแรกก็งงด้วย เฮ้ยทำไมรถมันวิ่งแบบนี้วะ
ไอ้เหี้ยตกใจเลย
ตายเลยนะมึงแม่งมาอย่างเงี้ย
เอ๊ะเขามาถึงปั๊มกันแล้ว เรามัวแต่เออระเหยไง เปล่าเข้าห้องน้ำ ถึงนานยัง
เพิ่งรอคิวอยู่เพิ่งถึงเอง เหนื่อยมากเลยนี่วันแรกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน เป็นไงบ้างพี่
ไม่ครับ
เป็นไงบ้าง
ร้อน
ฝนมันจะตกก็ไม่ตกเนาะ
อยากให้มันตกอยู่เตรียมมันเต็มที่เลยไม่ตกเลยอ่ะ
เอ้ยอย่าคิวข้าวหมวดดิ อย่าคิวข้าวหมวดผูกโบหมดแล้ว
กำลังเครียดอยู่ว่าลมยางแม่งอ่อนหรือแข็งไปวะไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ห้องน้ำก็ไกลที่สุด
ปืดตลอด
แล้วตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้35
มันเป็นที่หน้าที่หลัง
ผมว่าเป็นหลังมันอ่อน
หลังมันอ่อน
ปั๊มที่แล้วลดหน้าแล้ว แต่ปั๊มนี้ไปเพิ่มข้างหลัง แต่คงไม่ได้พีที่เพิ่มแล้วแหละกูก็คงไปอย่างนี้ก่อน
อ้าวแก๊งนี้มาถึงปั๊มนี้นานยังคะ
โอ้ยมาถึงตั้งแต่เมื่อวาน ไปไหนมานี่เขามากันตั้งแต่เมื่อวาน
แวะเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ ไม่ไหว ร้อนเนาะอยู่ดีก็ร้อน ปั๊มต่อไปกี่โลไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ยมาเนี่ย
100 โล
ไหวปะล่ะ ไปกินนู่นอะไหวปะล่ะ สนใจเปลี่ยนเป็นฮาเลย์ไหมพี่
ยากนะครับ ดูแล้วน่าจะเจ็บตูด
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
เมื่อยมากครับ เมื่อยสุดๆเหลืออะไรเหลือแค่400 โล
หนูไม่รู้เลยเลยพี่
ประมาณเกือบ400 โล
หิวข้าวยัง
สุดๆแล้วฮะ เดี๋ยวแวะปั๊มหน้าดีกว่า
ปั๊มหน้า
ตรงหน้าข้างหน้าน่าจะมีพวกจุด พักปตทอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะเมื่อกี้เห็น ตรงนู้นบอกว่าอีก170 โล
นั่นคือจุดต่อไป
ปั๊มหน้าใช่
เออตัวไปกินก่อนก็ ไม่ได้เลย
โอเค ไปเลยไปเลย แต่งตัว ตอนนี้เราอยู่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์
ยืม20ดิ
ยืม20เนี่ย
เช็คบิลด้วยนะไม่ใช่ยืมไปนะเช็คบิลด้วยนะ
เห็นไก่แดงแม่งน่าโดนว่ะต้องโดนหมดแล้ว
ซื้อ20พอกินเปล่า
ไม้เดิน20นะ
เดี๋ยวถ้ามันถูกใจเดี๋ยวเหมา
ไม้20นะ
ไม่ใช่
กำลังหาคลิปอยู่ขอ20ยืม20
เอา3ไม้20ไม้แดงเนี่ย
เอาใหม่ตอนนี้เราอยู่ปั๊มเชลชัยยา น้ำมันถังที่เท่าไหร่นะ
เหมาแล้วก็ห้อยตรงนี้ไปเลย
น้ำมันถังที่4เติมไป540 540อุ้ยนี่มีคะแนนให้แลกด้วย
มีเยอะ
อันนี้แลกได้100 200 300
แลกได้300 บาทแล้วก็ปั๊มปตทมีแต้มให้แลก300 บาทเหมือนกันบางจากก็มี
แม่งทุกปั๊ม
มีทุกปั๊มเลยแต่สะสมอย่างเดียวไม่เคยใช้
เด็กน้อยเขาหิวกันแล้วน่ะ วัยกำลังกินกำลังนอน เฮ้ย กินหมดเลยเหรอ
เติมดิ เติมได้
กูหมดตังค์แล้วเนี่ย
ตังค์นี้เป็นฟ่อนปะโถ เดี๋ยวไปเจอกันบนถนนอีกทีนะครับ เดี๋ยวนั่งพักดื่มน้ำก่อน
เอา20
ร้อนร้อนจริงๆ
สำหรับในการเดินทางครั้งนี้ เราจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่แปลกหน้าหน่อย ก็เนื่องจากว่าพี่ๆเขาเป็นพี่ๆสมาชิกกลุ่ม necromancer Chapter บางนา ก็เดินทางไปกับเรา ส่วนถนนที่จากสุราษฎร์ มุ่งหน้าไปจังหวัดนครศรีธรรมราช มันจะมีบางช่วงนะที่ถนนมันทำอยู่ซึ่งปีที่แล้ว ผมก็จำได้ว่ามันก็ยังทำอยู่ ในระยะเวลา1ปี เราก็คิดว่ามันจะเสร็จแล้วเนาะแต่มันก็ยังไม่เสร็จสักที หรือเขาอาจจะทำทั้งเส้นเลยแบบข้ามจังหวัด แต่ก็หวังว่าพอถนนมันเสร็จแล้วการเดินทางการสัญจรมันน่าจะดีขึ้นทำให้สะดวกขึ้น หวังว่าปีหน้าที่เราเดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยถนนที่มันกำลังซ่อมบำรุงอยู่หรือกำลังทำใหม่อยู่มันน่าจะเสร็จแล้ว ไว้มาดูกันครั้งหน้าที่เราเดินทางลงมาภาคใต้
แม็กเหรอ ถึงแล้วจ้า ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันที่วิวสวยมาก
น้ำมันถังนี้ 480ใกล้ถึงแล้ว ดีใจจัง สงสัยไปหา นี่แหละ เดี๋ยวแมคโดนัลล์ลองท้องก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนถนนอีกทีนึงครับ ก็พอเราออกจากปั๊มมาได้ประมาณ 500 เมตร ซึ่งฝนลงเม็ดและตกมาอย่างหนักมาก เหมือนเดิมครับ ตกมาแค่ไม่ถึง 10 นาที พวกเรายังรักษาระดับความเป็นคนบาปได้อยู่ แต่มันก็ดีนะ อากาศมันร้อนมาก พอมันตกมา มันก็จะทำให้แบบครึ้มๆแล้วมันก็เย็น แต่พอเราลองมาดูกันแล้ว ลองมาพูดคุยกันแล้ว ปรากฏว่าเราเดินทางหนีฝนตลอดเวลา ในขณะที่เราจอดประมาณสัก 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงฝนมันจะเริ่มตามมา พอเรานั่งกินข้าวอยู่ เราสังเกตตั้งแต่ปั๊มแรกที่เราจอดพักกินข้าวกัน
ฝนมันจะเริ่มลงเม็ดพวกเราก็บอกว่าเฮ้ยฝนมันลงเม็ดแล้วมันอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังเราตอนนั้นเรายังไม่รู้เราก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอให้มันหยุดตกก่อนแล้วเราค่อยออกดีกว่าตอนเนี้ยมันยังเพิ่งเริ่มเดินทางเราไม่อยากเปียก ไปไปมาแล้วก็ขี่รถดูดูแล้วก็มันเผอิญว่ามีพี่คนหนึ่งในกลุ่มที่ไปด้วยกันเขาก็เปิดแอปพลิเคชันดูอ๋อปรากฏว่าเราอ่ะขี่เฉียดฝนที่อยู่ด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้างบางทีฝนมันก็วิ่งตามหลังเรามา ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วอย่างเส้นทางเนี้ยเส้นทางในวันเนี้ยที่เราจะต้องผ่านก็คือสะพานติณสูลานนท์ซึ่งเป็นสะพานที่ข้ามตรง ทะเลสาบครั้งที่แล้วผมได้ผ่านสะพานเนี้ยประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม แต่ครั้งเนี้ยเราผ่านกันเร็วมากนะผ่านกันแค่ประมาณ 4 โมงเย็นเองแต่ด้วยมันมีพายุมีฝนมันเลยทำให้แบบท้องฟ้ามันจะแบบครึ้มๆหน่อยก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ามันจะมืดแต่จริงๆมันยังไม่มืดพอเราผ่านสะพานตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ขี่ไปกันสักระยะหนึ่งก็ถึงจุดหมายของเราแล้วก็ขี่เข้าไปพอเข้าไปใกล้ๆถึงที่พักโอ้โห รถติดมากเลยเพราะว่าพอเราเข้าไปถึงตรงที่พักของเราอ่ะ มันจะอยู่ในโซนที่เป็นตลาดในเมืองแล้วก็ทั้งเด็กนักเรียนเลิกเรียนทั้งคนเลิกทำงานกลับบ้านทั้งคนออกมาซื้อกับข้าวเพื่อไปกินอาหารมื้อเย็นก็จะประมาณนี้
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว จอดรถกัน เราถึงที่พักแล้วแล้วเราจะเก็บของก่อนแล้วเราก็ไปงานเขาเนาะใช่ไหม
ใช่ อาจจะไม่ได้เก็บภาพหรอก
ใช่
เพราะขี้เกียจไปขออนุญาตใครถ่าย
ภาพบรรยากาศอาจจะไม่มีนะในทริปนี้ เพราะว่า มันเป็นเรื่องค่อนข้างลำบากใจอะนะ ในการถ่าย
ก็
เอาเป็นว่าเจอกัน
ถ้า ใครอยากเห็นก็
เข้ามา
ซื้อรถมาขี่ด้วยกันก็จะได้เห็นว่างานภายในเขาเป็นยังไง
เออ ใช่ เออ เอ้ยเอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
ไม่เปียกพี่ผมแก๊งคนบาปข้างหน้ากูเป็นผู้ประสบภัยแน่เลย
โอ้ยเหี้ยข้างหน้าโคตรหนักเลยอะเรียบร้อยฝนตกหนัก
ฝน ไม่ตก ไม่เปียกเลย
แล้วเราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ออกตี 4เปียกแห้งเปียกแห้งเปียกแห้งมาถึง6 โมงเย็น 1,000 โล โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน เป็นหลักฐานเป็นหลักฐาน
ไอรอนครับ1333ครับ
แย่ ยอด
นี่ ภารกิจของเราวันนี้เสร็จสิ้น วันเดย์1,000 กิโล นี่ครับนี่ครับ
บางนา พระนคร พระนคร
สำหรับการเดินทางในวันนี้ ตัวผมเองก็รู้สึกสนุกนะ ดีใจที่มีพี่ๆแปลกหน้าติดต่อเข้ามาเดินทางร่วมกับเรา ก็คงไม่มีอะไรจะพูด เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ